ย้อนมาถึงเจ้าหนุ่มทารา ทหารหนุ่มไฟแรง จับฉลากได้ก็กลับมาที่พักของตัวเอง
ไงดีเนี่ย จะไม่ดูก็ไม่สบายใจ หลับไม่ลงแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าจับได้ฉลากที่มีคำว่าผัวขึ้นมา ต้องตายฟรีแน่ๆ และเราก็ไม่ได้ทำซะด้วย ยังไงขอดูสักหน่อย จะได้หลับอย่างสบายใจสักที
ทาราจะเปิดดูครับ แต่ว่าก็มีความระแวง มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองไปข้างหน้า แล้วก็มองลอดใต้วางแขน
จะมองทำไม
แล้วเขาก็เปิดฉลากออกดู อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อันนี้ไม่มี รอดตาย ไม่มี ไม่มี สบายใจแล้ว ทีนี้ก็หลับสบาย ต้องไปเข้าเฝ้าเจ้า
เสร็จจากศึกมาเหน็ดเหนื่อยจากการทำศึก ง่วงเหงาหานอนซะเหลือเกิน เมื่อเกิดความสบายใจแล้วเขาก็จะนอนนะครับ แต่ก่อนจะนอนเขาหาว
ง่วง
เขาก็หลับ และในวันย่ำค่ำคืนนั่นเอง ในเงามืดสลัว สักกลินย่องมา ค่อยๆย่องไป
มีคนเดียวที่ใกล้เรามากที่สุด ทารา ถือว่าเป็นผู้โชคดี ขอโทษนะเพื่อน ไม่มีใครอยู่แล้ว เก็บไว้ไหนวะเนี่ย
สักกลินไปถึงเตียงของเจ้าหนุ่มทารา แต่เรื่องคาดคิดก็ ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทาราตื่นขึ้นมา โอ้ย ว่านอนทับเส้นขาตัวเอง โอ้ย
เฮ้ยหลับยากจังวะ
เหน็บมันกินน่ะ เลือดไม่เดิน โอ้โห
เอาละก่อนนอนลืมไปเลย ต้องกินไบโอแลกก่อนสองเม็ด
โอ้ยของดี นี่ตุ๊บ
นี่เขาเขากินไบโอเล็กโดยไม่ดื่มน้ำ อ้าว
เออกินไปเลยทีเนี้ยมึงหลับเป็นตายละ
ลัก
เมียกูกินไปแล้วขนาดเม็ดเดียวกูเตะยังไม่ตื่นเลย หลับเป็นตายมึงคิดดู หลับยังวะ ฮะ เรียบร้อยยาออกฤทธิ์แล้ว ยาเขาดีจริงๆนี่ชอบ ไอเนี้ยผัว จัดให้ขอให้โชคดี
สักกลิน หย่อน สลากที่มีคำว่าผัวเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของทารา
ขอโทษนะเพื่อนมันจำเป็นจริงๆ ทูลลาก่อนองค์ราชบุตรเขย
เจริญสุขเถิด
ตื่น ตื่นตรงไหนเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้วครับ
สองยามแล้วสองยามแล้ว สองยามแล้วสองยามแล้ว
สดชื่นเหลือเกิน
นี่ครับ
รู้สึกว่านอนเต็มอิ่ม
ขนาดนอนไปนิดเดียวแล้วเนี่ย
ไบโอแลกนี่เขาดีจริงๆ เช้าแล้ว ไม่รู้ว่ายอดรักตื่นหรือยัง เดี๋ยวไปเข้าเฝ้าเจ้า พร้อมกับยอดรักเลย
ทารา จะไปหายอดรักครับ ระหว่างเดินไปที่กระไดก้าวลงกระไดปุ๊บกระไดหัก เป็นลางไม่ดีซะแล้วทาราเอ้ย
บันไดหัก อยู่ดีบันไดก็หัก หรือว่าจะมีเรื่องไม่ดี โบราณเขาบอกเอาไว้ บันไดหักนี่ เป็นลางบอกเหตุ ไม่ได้แล้ว จะมีเรื่องอะไรไม่ดี
จิ้งจกก็ทัก
จิ้งจกทักอีก เอ๊ะ มีเสียงงูด้วย
ตุ๊กแกลง
อ๋อฉลากไปดูฉลากก่อน เออมีอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ เรื่องเป็นเรื่องตาย ขอดูฉลากอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย
ฮะ มีคำว่าผัวครับ
หัวมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ก่อนนอนยังไม่มีเลย มันงอกมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย ตายแน่เลย แล้วผัวไม่อยู่ที่เรา แบบนี้เราก็ตายสิ
เฮ้ย
ทำไงดีเนี่ย มีแค่อันเดียวจริงด้วย ยังพอมีเวลาอยู่ เอาตัวรอดไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวยจริงๆครับทารามีคำว่าผัว อยู่ที่ในกระเป๋ากางเกงของตัวเอง
ไปแล้ว
เขาจึงเดินไปหาเจ้ายอดรักแต่แล้วงูก็พุ่งมากัดคอ กัดคอ
คนจะสงทาราต่างคนต่างเข้าห้องพักของตนเอง นี่ครับเปิดประตูแล้วก็ปิดเข้าที่นอนหวังอยากจะที่จะพักผ่อน แล้วเขาก็นึกถึงฉลาก ว่า ต้องเปิดก่อนดีกว่าไม่งั้นเนี่ยนะถ้ามีคำว่าผัวต้องตายแน่ๆจึงเปิดฉลากดูก่อนอ๊อบว่ารอด ไม่มีคำว่าผัวครับสบายใจเขาจึงปัดที่หลับที่นอนจัดที่ทางให้เรียบร้อยหวังจะพักผ่อนและแล้วเขาก็นอนข้างเตียงพระ คนบ้าเลย มาแล้วครับ เจ้าทารา มาโอ้โหงูกัดคอมาเลย ไอ้หนูยืนได้ยังไงเนี่ย
มาถึงแล้ว
แม่
เฮ้ยเรือนยอดรัก
ไม่รู้สึกตัวเลย
เริ่มเริ่มกินไปหรือไปโอแลก
ลืมอะไร ไว้ลืมกินไปโอเล็กครับก่อนนอนสองเม็ดเฮ้ยป๊อก ป๊อก กินน้ำตาม นี่หลับไวปาก กินแล้วแข็งแรง
ไปละ
เออทะลึมทะลึม กินยาแล้วอาการจะเป็นแบบนี้ ว้า เข้ามาแล้วครับ
เปิดประตูยัง
แวว
มีประตูด้วยเหรอ
มี
โอ้โห
ไอ้หนูรีเพย์ถอยหลังก็ไป
เปิด
ว้า ต้องกลับมาเปิดประตูใหม่ และแล้วเขาก็เปิดประตูห้องเจ้ายอดรักเข้าไปว้า นี่มีสองชั้น งูที่อยู่ที่คอเนี่ยไม่รู้สึกเลยเนี่ย หาฉลากครับ อยู่ตรงไหน
เอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
มันเก็บไว้ไหนเนี่ย
ยอดรัก ฉลากอะ
โอ้โหเปลี่ยนง่ายเหลือเกิน
แลกกัน
ว้าว
ไปแล้ว
โอ้โหพระ ทิ้งงูไว้ กัดกับไส้เดือน
นอนแล้ว
ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ และแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นว้า
เหมือนมีงูมาฉก
แม่ ยังไม่เห็นครับ
ฝันไม่ค่อยจะดี อ๋อ งู
เฮ้ บ้าเหรอ
มาไงวะน่ะ แต่ตายแล้ว
เหมือนจะเป็นรางไม่ดีงูเข้ามาถึงตัว
ใช่
เขาเลยนึกถึงฉลาก เปิดฉลากดูว่า ผัวงอกอยู่ไม่ได้รีบเปิดประตูป้าปิดปุ๊บอยู่ไม่ได้ไปแล้วครับเจ้ายอดรักรีบเปลี่ยนฉลาก ย้อนกลับมาถึงองครักษ์ส่วนพระองค์ขององค์ฟ้าน้อย